สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Isuzu D-Max นะ มาจัดแต่ยางเปล่านะคะ สีเส้นยางมีตุ่มมีสีนะคะ เป็นยางของโตโยค่ะ อ่า สเปคจะเป็นสักครู่นะ แอดมินนี่มันสองห้าห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ตัวนี้ตุ่มสีอยู่ชัดเจนนะ ลองดูได้เลย อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เส้นสีอยู่ชัดเลยนะ นี่เลย ถ้าคุณลูกค้าได้ดูคลิปใน YouTube ที่คุณก๊อฟเคยพรีวิวไว้จะจะมีสอนอยู่นะ วิธีการดูยางป้ายแดงเส้นสีต้องอยู่ยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่สี่เส้นนะคะ ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆค่ะบอกเลย ไปเบิกใหม่เส้นหนึ่งราคาสูงแน่นอนค่ะ แต่คุณลูกค้าก็มาจัดกับเรานะ รู้สึกจะเป็นลูกค้าเก่า มาจัดเป็นล้อเปล่าสี่เส้นราคาไม่แพงค่ะ รวมติดตั้งถ่วงล้อเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อเปล่าล้อพร้อมแม็ก หรือยางเปล่าอย่างเดียวติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรนะคะ ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงค่ะ สอบถามติดต่อสอบถามเข้ามาได้ จะเป็นล้อเปล่าอย่างเดียว หรือยางอย่างเดียว ล้อพร้อมยางก็จะได้ส่วนลดส่วนลดกันไปนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาเรามีบริการจัดส่ง ทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยเช่นกันค่ะ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ